สบายดี
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยเพชรเด้บัด
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้
เมื่อนี้แม่ใหญ่มากินข้าวหน้า
อพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆพี่มือแม่ใหญ่แม่ใหญ่แกงพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ฮ้อนๆใส่จิหล่อใส่ผักกะแยงน้อยโอ้ยจังมาเผ็ดบ่อันกินหมูพริกหล่อ
มีจะรอด้วย มีน้องวิมากินด้วยมัน
แล้วก็มีบ่าวไว้
มีน้องวิข้ามหูมากินน้ำมัน
พี่ที่บ่าวไว้มานั่งขัง
อีเราวิอะนะ
เห็นเจ้า
มันก็ดี
บรรดายังไปหาแม่ใหญ่เนาะจังเห็น
นี่นะมากินหน่อย นี่มาบักคำ
มาเด้อพี่น้อง
ติดมา
อะละ
ติดมามามา
มาถังเราน้องวิก็อยู่แถวนี้เนาะพี่น้องคนหูเมื่อนี้แม่เอามาหน้าอีกรอบ มารอบนี้แม่ใหญ่จะเอามานอนหน้านะพี่น้อง
บ่
แม่ใหญ่ไหนถามเรากว่า
แม่ใหญ่ออกมานอนน้ำ
มานอนหน้ากินตั๊กแตน
ไปบ่วงมาแล้วแม่งกินยังตะกะแตนทางต้นโพทำไมลงจากเสีย
กินหมอกพริกรอละเพชรเดียน
อืม
เขามาลูกหลานแม่
บ่
เขามาคนหู้นั่นน่ะปิ้งอันห่อชง
อะไรใกล้นะลูกอืมกินหมอกพริกรอไปเด้เสียงเศร้าเพชร
เบิ่งแม่สิเอาถ้วยเขาแม่ตักแกงใหม่โอ้ยอีเกิ้งก็มีแต่อีเกิ้งใหญ่ๆมากกินมากลูกหลายแม่
แกงใส่ผักขะแยงหน่อยได้พี่น้องเอ้ย
พักขะแยงน้องหวีกลมคานหาหน่อยเนาะ
มาลูกหล่ะ
เพิ่นคานคืองัวนี่แหละคานโง่หา
กินมาคนหูอีแม่
เชียร์เดี๋ยวไปไปถ่ายอ่ะนะ
อืม
ตอนนี้มาเห็นอยู่ค่ะของกว้างของกว้างอยู่ขนาด
มาลูก
กลมคานก็ง่ายงง่าย
กระป๋อมแม่ไข่
แซ่บบ่มาไว้แซ่บบ่แพนด้า
เออลืมกระป๋อมมันใครหาแล้วเนี่ยนะ
แซ่บ
เอามาทำไม
เอ้ยก็
เรามากินไข่กระป๋อมไปไหนไปไหนเออเอา
แน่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 
เอาเอา
ใจพี่น้องเบิ่งน้องหวีก่อนน้องหวีก็อยู่ในนี่แล้ว เห็นละ
เอาลงอีก
เป็นกันกับพี่น้องละ เห็นละ
นั่นล่ะ
สบายดีนะแม่
สบายดี
อ้องกินกระป๋อมมาไทยไหม
นั่นกินกับป้ามาแขมกันเลย
แกงทำไมใช่ลูก
แยกต้องลุก
เจ้าไม่ได้ผูกบ่
มันได้ยังไง
มันรู้จะมอง
อืม
นะ
อืมน้องวีก็อย่างเงี้ยขอบแกงทำไม
เจ้าบ่อยาก
ยับข่าว
อืมกินแกงในกินกระป๋อมแล้วแกงใหม่
น้องวีก็อยากกินแกงหน่อไม้พี่น้องเลย
อ่ะละบวงสด สดกินวะวะแบบ
ห้องกับป้ามาบอกกิน
หืม หัวกระป๋อมมากิน เอาแป้งกิน
มา
มันกิน มันกินเงานอนคือว่ากับกับป้อมต่อเงาบ่
เอ็ดกินอยู่ดีวะ
กินเหอะ หัวกระป๋อม ห้ากระไดเหมือนได้ปั้นไข่ให้เอาแพนกินเด้อ
มันจะป้อนมันจังมันจังไว
ไว้คือกระปอม
อืม
ไว้คือกระปอมเลย
ใช้ปั้นให้เอาแพนมึงดู เอาแพนชิมดู
แซ่บ ละละแค่อันอีหลาว่าแซ่บนะ เอาหมูในอีหลาให้นุ รีดออกน้ำ แซ่บ
ชิมมึงดูแกงทำไมมันไง แน่เหมือนกันนะ แน่มึงจะคล้องในกล่องไหม
วิ่งย่น
ตายิงยุ่น
ตานอนได้เหรอ
น้องหลีสิมานอนหน้าครับไม่ใหญ่ แย่งตะกะแตน
แล้วก็เล่นน้ำเนาะ
สามโคมเขามีสามโคม มันเป็นยังเป็นยังทางโกโก้เนาะมัน
ลำแรงมือยังน้อยก็เสียไปเล่นไพ่น้ำร้อนไปอาบน้ำเนาะ
ดีป่ะ
มามา
หืม บักไอ้ มีใหญ่สมัครน้ำแกงมั้ง
แบบน้ำนะ
ใช่ขวดน้ำแล้ว เนาะก็เบอร์ยังใส่คือเก่าเนาะ แค่อวยกล้องมาถือ
นั่งไข่กระป๋อมกะ
อืม นี่แหละ แซ่บพี่น้องอะ กินมังพริกล้อมันเลยเผ็ด กินกินมังพริกล้อผ่ากินหอนๆเผ็ด
อืม
ไม่ใหญ่ได้แกงนะ แต่ไม่ได้ถ่ายเบิ่ง ไปอันนั้นนะพี่น้อง ไปเลี้ยงถ้วย ก็เลย ให้น้องวิรัดกล้วยถากับแพนด้าก็เลยไปหาหน่อไม้ สองกอ
แกงเลย
แล้วก็แกง
มันเนาะ
หาหกอัน หาหกอันนี่แหละ
เอ้า เอาห้องแรงฮัลโหลใบเผื่อมาห่อตะกะแตนทำสิได้
หาหกอันแล้วพอแกง
แล้วเราถึงย่างตะกะแตน
มีมีหมักสวย ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ
เขาจะดอกนั่นนะ
อืม
ต้นหมักถั่ว ถ่ายเบิ่งต้นหมักถั่วเสียนน้ำก่อนจะไปเก็บ
มันตัวให้ปลูกก่อน มันเป็นหมากเลยนะ มันก็ยาวไป มันหมากอยู่ชามสิหน่อย
ผักสองผ่าอะไรเนาะห่อกินกับตั๊กแตนที่หลอกแซ่บ
ใหญ่ อืม
อืมบันไดตะกะแตนดอนได้ที่รอดอน
เออ
อืม เป็นอะไรวะพี่น้องฟังหน่อย
กินบัดละ
กินที่รอดอน
คำนะอ่า
สุดยอด
อืม
กินกับข้าว
น่าอยากหัวแต่ละมือตกหน้าแล้ว
ไป ไปละเมอตรงนั้น
อ้าว เราจะมาเบิ่งแล้วนะ
เป็นอะไรแม่บ่หู ใช้เบิ่งกับผา
เออหาเบิ่งคนเดียวนะ
อ้าว
สรุปแล้วมันเดียว
ห้องแม่ไม่สักของเฮา
เติมอีกพี่น้อง ยับเข่าใกล้ๆดีค่ะ ห่อนเยอะ
มามา
อันนั้นจะถามบางถั่วนั่นเรียนแถวบ่
อืม
เรียนแถวกันบ่
มาแน่ นี่ใกล้กับข้าว
พ่อ เขาเรียน เรียนเป็นแถวนั่น น้องหวีปู กับอันกระทอง
นี่บอลงัดก็กระมุดออกดิ นี่นะ ใกล้บอลงัดก็กระมุดนะ
อืมแม่นแล้ว
อืม
น้องหวีไปปลูกกับแม่พ่อง
แน่บอลเก็บมากิน
อืม ตัวข่อยปลูกในเหงาม่วงพุ่น
พวกยังบอก
นักทั่ว
อืม คือเอาเอาใบมัน เอามาห่อตะกแตนเด้อ
เติมพี่น้องเลย แซ่บจนได้เติมเนาะ
รถกินนะแต่
ข้าวหน่อว่าเนี่ย โอ้มันกินลวกปากเลย
พวกมันหอนหอน
ห่อ กินเนี่ยมันเอาลงไปก็ไม่แย่
กินยังกับโบแซ่บวะ
อืม
โอนที่ลวกปาก
ฮะ
มีผู้บ่ลวกนะมีผู้นะใส่เอือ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 กิน
บัดหน้าก็น้องวิลวกน้องวิ
ว่านะ
เลือกข้อเลือก
บ่ได้เลือกนะเพิ่นน่ะ มันบ่ได้ฮ้อนปานนั้นเพิ่นว่า กินเฉย
เอาเอาน้ำเดี๋ยวผสมนะ
ว่ามันมี
บางทีอันมันใส่ถั่วแล้วมันบ่ฮ้อนบ่จัก คืออันน้องวีถอกใส่แล้วก็
อืม
มันก็ยังบัดเอามากินแล้วยังบ่ฮ้อนปานใด
เจ้าหน้าดิเข้ามากัน
ยาอะไรนั่น
มื้อนี้เปลี่ยนเนาะ กินแกงหน่อไม้ไผ่ป่า
หยังมันจะมีหยัง
ต้มน้ำให้หน่อยเด้อ
ข้างโลดแล้ว
มีหน้าหรือไม่รู้
มีน้ำอยู่บ้าง
จากที่ว่าเฮา
ไปเลย
ถอกทิมแล้วมาบีบใส่
เฮากินแกง กินแกงหน่อไม้ไผ่
จักแม่งแล้วใช่
ยังบ่วะ
อืม
มาเลี้ยงน้องเนาะ
จักบ่มันใส่นั่นเด้อนี่ก็ นี่อันนี้
กินแกงหน่อไม้เลี้ยงน้องอยู่เบิดปีพี่น้องเบิดแหลง เฮาออกมาหน้าเฮาก็เลยเปลี่ยนกินแกงหน่อไม้ไผ่ป่าเนาะ
แซ่บคือกันเนาะ แต่ว่าแค่ยังเนาะ
แกงหน่อไม้โจดเฮาก็กินแล้วเนาะ
โอ้ลูกน้ำนะเอาอยู่
ยังบ่ทันกินหน่อไม้ไล่บัด
ไอ้บ่
มันตัวลงมาบ่ได้
อืม
ยังไม่เอาอะไรมากิน
ยังว่าจะซื้อที่เขาอยู่ลูก
นั่งที่อะไรเนี่ย
อ้าวมันเป็นหยัง
มันเป็นครึ่งมาเยอะ
พอแล้วบ่ใส่เต็ม
อืมพอแล้วลูกอะ
ใส่เต็มมันเอาไปยาก
พ่อพ่อ ให้กินหมดก่อน
ลูกมันตินเหรอ อืมมาพอกินน้ำ
เพิ่นได้ยินเพิ่นเว่าเรื่องโอวัลตินก็รู้สึกอยากโอวัลตินนี่บ่
อืม อืมกิน
มันเทิงบ่ลูก อยู่พุ่นอยู่กล่องพรม
ตั้งตี
สำหรับคลิปนี้ยังสิขอจบลงก่อนเด้อพี่น้อง ฝากติดตามให้กำลังใจได้อพี่น้อง ตามส้มตอนต่อไปแม่ใหญ่ออกมานอนหน้าสิเป็นอะไรเนาะพี่น้อง มื้อแรงพี่น้องพอกันอีกเทื่อหน้า
เอาสองของสาม
ไปแล้วพี่น้อง บาย
ของพ่อกับ